มันชื่นใจกัน
เอาเอาเสียงไปแน่เสียงไปแน่เออ ควรมาป๋าจางมองนวลเล่านี่ ให้ทำตัวไม่เด้อป๋าเด้อ
เออป๋าทำตัวใหม่แล้วลูกเอ้ย
ป๋าทำตัวไม่
อืม
มานอนมองนี่เจ้าขึ้นนอนหลับป๋าบุญผู้สาวมีเบิ่งอ่ะมันเจ้าขึ้นนอนหลับมองนี่รถผ่านไปผ่านมานี่
อ่ะ
ฮะ
ก็รับจะได้เมา
อะไรก็
มันเมา
<laughs> มันเมา
เออหัวหมุนตุ้ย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 มันก็เมื่อคืนหนึ่ง
เมานี่หลับเลยมันเถอะ เมาเมาปุ๊บแล้วก็หลับปั๊บเลย
เห็นอยู่เมื่อคืนนี่ เห็นสองเบรก
อืม อ๋อแต่ว่าเจ้าพยานรถเขาลุยมาส้นเจ้าส้นหยังบ่นี่ปะ
มีหลุย
ฮะ
บ่มีหลุยครับ
โอ้ยหมองนวล
บ่ย่านตาย
ให้ทำตัวไม่แล้วก็ไปอยู่น้ำศิริมงคล รู้ว่าเนี่ยป๋า
อ่า
ไปไปซอยเขาขายของ
อ่าจอยขายของ
เออไป
ทำตัวไหม
เออ
อืม
ไปขาย
เนี่ย
ไปขายน้ำศิริมงคลเด้อ
เอา เออไปขายแต่ขายดีๆก็สิรวยก็หนีจากกันได้มันเนี่ย
เออ
อาจจะขายรวยแล้วกูหนีได้บ้านเนี่ย
เออ
อ่า
ปุ่นครับเขา
นี่ก็พอพระเขาให้มา
ผู้ใดเพิ่นก็ได้เจ้าเมียแนงคำ
อ๋อ
เมียเพิ่นยังคำบ่
มีเสดีตัว
ฮะ ฮะ
มีเสดีครับขอกูบามให้กินดี
หากินเขารำคาญเจ้าตัว
โบราณ
รำคาญเจ้ามานอนนี่สิมันเบิ่งเนี่ยมานอนนี่สิเอา เอ้
มานอน
ย
โอ้ยว่า
ฮะ
อายุห้องขี้ตม
ฝ่ายจิลืมห่อท้อง
ขอบคุณหลาย
อ่า
โอนมาอีกเด้อ
เอาอะไรอย่าไปวุ่นวายกับไผ พี่มองนวลเล่าครับ แต่ว่าสิทำตัวไม่ไปอยู่กับศิริมงคลและบาดเนี่ย
เนี่ยเราเสียพาว
อืมป้า ยุ่งบ่กัดเจ้าบ่คักติป้า
บ่มยาน
มันย่านเจ้า โอ้ยยุ่งย่านมาละใส่บังห้อยได้ยุ่งกัด ปาดเมื่อคืนตัวเนี่ย
หมู่บ้าน
เมื่อวาน
ไม่นี่พ่อ
มื้อนี้พร้อมปา
ร่วมแล้ว
ดรวมแล้วเป็นแสนแสนหม่อง อ่า
ทางนี้ไปยก ของ
ยกของไปทางมัน
คนตายคนตาย
คนตายไปยกลงศพ
กลางเต้นยกศพให้เพิ่น
บ่
เพิ่นทำบุญดี
สวัสดีว่าที่พี่ว่าครับบ่ อัน หมองนอนหมองเนียนต่อไปอันสิบักศิริมงคลสิเอาไปนอนน้ำตะว่าให้บ่ให้กินเหล้าหลายให้ไปซอยเฮ็ดเวียกซอยเขาเด้อ
เขาจะมีเงินแล้ว
เอาบักลองบักลองซื้อหยังมาฝากบ่บักลอง
อ๋อผมลองซื้อของดีมาให้
ซื้ออันไหนล่ะ
อีกเกือบ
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 มื้อพุ่นน่ะหลวงพ่อมันก็ดีให้ฮอดข้าวให้นม
เนี่ยดีป่ะเนี่ยลูกเอ้ยถ้าบ่ดีมันตายเลย ถ้าตายไปมันยากนะ
<laughs> พวกเนี้ย
นี่พระธุดงค์มันไงมาได้เป้าหัวเดียวเดียวหาย
มา เป่าหัวปลาทีเดียวไอ้
หายหายนี่ได้พระเลย
ใส่พระเอาพระเบิ่งด้วยพระหยัง
หายตัวเลย เรื่องจริงนะเว้ยพระ
พระแท้อีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาแมสมาให้เด้อมื้อแลง
แม่นยังล่ะแม่
แฟนครับแฟนครับโอนเงินมาให้ โอนเงินมาให้แปดร้อยแต่ว่าท่านให้ให้แปดร้อยสิเอาไปให้อยู่กับศิริมงคลพุ่นละ สิขนของไปอยู่นำศิริมงคลได้บัดนี่
อืม
แต่ว่าต้องทำตัวดีๆเด้อกระสันเพิ่นไล่หนีเด้อ
ต้องง่ายต้อง
ป๋าจางเขาเจ้าว่าถอนยังว่าซั่น
ง่าย อ๋อ
ถอนไป
อ๋ออัน เรื่องสอนลูกชายไอ้เทวดาไม่ลูก ไอ้พ่อไม่พอยันลูกแดงตาย
อืม ใส่พระใดอันที่ว่าเป็นแสนเป็นล้าน เอ้ย ยุงกัดเต็มโตไปหมดครับเพิ่นนอนอยู่ข้างคลองนี่นะ
เนี่ยนอนอยู่
กระทำโตพอดีเนาะเขาก็บ่ให้ไปอยู่นำตัวพี่ นี่แหละมองนอนเราก็ได้ข้างรถผ่านไปผ่านมานี่เด้อ โคตรแล้วป๋าจางก็ได้ ทำบ่ทำโตไหมจักเทีย
พระก็หายแล้ว
เท่าเท่าพะยังพระหายตัว
บอกกูหลายๆเด้อ
<laughs> เออ
พระมันไม่ใช่พระโอ้
ป๋าเล่าเคยชกมวยบ่เคยครับ
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เอาตะกี้เราซื้อตีมวยซื้อว่ายังป๋าป๋าจางอภิชาติ
ขอธวัชชัย
ปอทวัชชัยบุญละรุ่นแรกป้อมเลย
อืม อืมรู้แล้ว
เขาไปเบิ่งใน YouTube ก็มีซื้อแล้วใส่พระอ่ะ
ชก ชกซัด
ผู้ใดให้มาเนี่ย
พระเพิ่นหายตัวได้
พระหายตัวได้
ได้ครับ
ผู้ใดให้มาอีกบ้านเนี่ย
พระเพิ่นให้มาก
พระให้มาพระกับพระให้มา
ครับผม ครับ
แฟนครับให้มาแปดร้อยผู้หนึ่งห้าร้อยผู้หนึ่งร้อยหนึ่งผู้หนึ่งสองร้อย
ขอบคุณแรงครับ
แต่ว่าผมท่านให้ป๋า
ครับผม
ให้ป๋าไปอยู่กับศิริมงคลเป็นหลักเป็นแรงหมดเลยจังสี่ป๋า
นอนน้ำเงี้ยเลยบ่
ฮะ
นอนข้างล่างนอนข้างบนมัน
นอนข้างล่างแต่ว่าป๋าต้องทำตัวดีนี่ก็ดีว่าป๋ามานอนจังซี่
บ่จะนอน บ่ได้นอนน้ำแม่เงี้ยนเขาข้างบน
อืม ข้างบนบ่ได้ต้องทำตัวใหม่อย่าเมาหลายบัดนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเขา
บ่ได้บ่ เสื้อผ้าก็มีเรียบร้อยมัน
อ่าก็ต้องทำตัวใหม่ที่ละบัดนี้
ได้ต้องไปซัก ถูกต้อง บ่
อ่าเสพระหายตัวได้ คันเขามาเขาซื้อสิบล้านได้บ่เนี่ย
บ่ได้เลยครับ
บ่ขาย
บ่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 มันบ่ใช่เลยครับผ้าบ่ขายแล้ว
บ่ขายสิบล้าน
ผมบ่เคยผมให้ซื่อๆครับ
ให้ซื้อๆบ่ขายสิบล้าน
สำหรับคนฮักแท้ครับ
คันนักแท้ให้เลย
ให้เลยอืมแต่เพิ่นหายตัวแล้วแต่เธอแล้ว
เออ <laughs> พุ่นน่ะหลวงพ่อก็ดีดีเอาโอนก็ของมาให้ป้า
นี่ครับ หลวงพ่อเพิ่นก็เอาให้ เอ้ย
พุ่นน่ะมีฮอดซองปัจจัยพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ต้องไม่ใช่หรอก
นี่เด้ซอง
ต้องให้เจ้าตัว
ซองก็เจ้าสิทำบุญ
ให้เจ้าทำบุญ ครับผมขอบคุณได้ได้
<laughs> โอ้ยปวดแล้ววะป้าก็ได้บ่แม่นเฮียแล้วบ่นั่นน่ะ
เนี่ย
ให้ท
เมียเนี่ยโอ้
ให้ทำตัวใหม่เด้อป้าเด้อ
ทำไมทำไมพอทำปรับปรุงไหม
ปรับปรุงใหม่อย่าเมาหลายแล้วก็อย่าเหี่ยวอย่าขี้มองเป็นที่เป็นทางแน่
อืมบ่บ่ บ่
แฟนคลับพระเจ้าก็ดี มานอนหมองสิก็ยุงกัดเต็มหมดแล้วข้างทางเนาะครับนี่แม่
ขอบคุณหลายๆ
อืมเอ้ย
ทำตัวใหม่แล้วล่ะแต่ว่าคือที่บ่
บักหลวงดีครับเจ้าว่าบักหลวง
ดีดีมาก
<laughs> เสบักหลวงก็ยังว่าฝากก็
มันมันดีเกินเหตุดีเกินผล มีลูกเที่ยวว่า เอ้า ผมมันเหี้ย
ขอบคุณแฟนคลับนะครับพี่ชายคนหนึ่งโอนมาให้แก
คุณร้านนะครับขอบคุณครับ
เอาว่างไปก้อนกวดนี่เอาว่างไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
อืม
เออแบบบ่ได้กินนะครับผมมันย่อเลยนะชื่อดอก
อันเลี้ยตูนแม่ยุ่งกัดเต็มเมืดก็ไล่ซนว่านเล่นๆก็มีแฟนคลับก็เจ้าโอนมาให้แปดร้อยแต่ว่าท่านได้ให้เดี๋ยวนี้เด้อ
ครับ
ให้ไปอยู่กับศิริมงคลเปลี่ยนนิสัยใหม่ก่อนมือแรงหรือมืออื่นสิไปซื้อหมอนกับผ้าห่มให้
อ่า
พัดลมก็สิหามาให้รู้ป่ะเนี่ย
มีมีมี
พัดลมมี
มีมี
มองห้องน้ำมองหยังก็สิมีกันไปอยู่น้ำศิริมงคลแต่ว่าต้องทำตัวใหม่เด้อ
แม่น ต้องเฮ็ดใหม่ครับ
เฮ็ดไม่นะปากนะเฮ็ดไม่ปากนะเฮ็ดไม่ปากอะนะ ปากนะเฮ็ดไม่ปากอ่ะ ย่ำเราเข้าปากมันบ่เฮ็ด
ครับผม
เฮ้ย
แล้วก็ครับ
คนยังมาเว้ายากคักแท้
นี่แหละ
ลูกเต้าก็บ่เอาบ่มีพี่น้องก็บ่มี
เขาบ่เอาครับผมมานอน
บ่เอาตัวไปสิเอาเจ้า
โอ้ผมก็ว่าว่าพอรอแต่ดีกันนี่
จะมาเว้าเลี้ยงรอบ่รอเขาเขียวเจ้าอย่างเดียวนี่ป้า
คิดว่าไป
เอาเงินผมให้เมื่อวานร้อยนึงก็บอกเบียร์ให้ยี่สิบไปใส่เอามาเบิ่งดูเงินร้อยยี่
คดีนี้นั่งกินกันนี่นี่
ใส่ใส่เงินร้อยยี่เอาขึ้นมาเบิ่งดูร้อยนึง
ก็นั่งกินในช่องเนี่ย กับเปีย
กินเหล้าหมดแล้ว
ก็ซื้อเขาน้ำหนีว่า
ซื้อกับข้าวน้ำซื้อกับข้าวทั้งบาทซื้อกับข้าวทั้งบาท
ก้อย ก้อย ก้อยลาบมันถุงอาหารจี
ก้อยกับลาบถุงละห้าสิบที่เหลือซื้อเหล้า
หาหรือหกสิบหัวมันก็ได้กัก ว่า
ได้เหล้ากักเดียวอันนี้ข่อยให้มากวดหน่อยนึงเด้ข่อยซื้อข่อยตั้งหากให้เจ้านั่น
ดีมากลูกเอ้ย
ควร
ว่ามันกินดอกวันมันนี่วันนี้
อืม
หาได้ไปยกของอีก
ยกของไปทำงานแล้วก็มือแรงกับเบากับศิริมงคลดีๆไปอยู่น้ำแต่ว่าศิริมงคลว่าเจ้าบ่ทำตัวไม่สิส่งเจ้ากลับบ้านเจ้าไปอยู่บ่ไปอยู่บ้าน
ดีมากขอบคุณหลายๆลูกเอ้ย
บ่เจ้าสิไปอยู่บ้านอยู่บ่
อยู่บ้านคือสิอยู่บ่ได้ไปนอนพระ
ไปนอนกับพระ
อืม
พี่น้องเจ้าคือเป็นห่วงเจ้าแต่คือว่าสิเบิ่งดูแลเจ้าลูกหลานเจ้า
มันบ่ได้มันบอกแตะปาก
มีไฟมันเว้าแตาปาก
บอกแตะปากความยากบ่มี
เอ้ย
อยู่กับพระ
รักพี่น้องขอบคุณครับ ดูกับพระสรุปว่าสิกลับบ้านบ่นั่นกลับบ้านเสียเงินแปดร้อยส่งค่ารถ
มันบ่ได้กลับอย่าเพิ่งกลับ
อย่าเฝ้ายกอย่าเฝ้ายกเอาว่างไว้ก่อน
บ่ อืมสิว่า
สรุปว่าสิไปอยู่บ้านคือสิไปไสเนี่ยคันไปอยู่บ้านเสียเงินค่ารถส่งแปดร้อยบักตามบอกว่าส่งค่ารถเจ้าซะ
ตอนสถานการณ์บ่ได้บ่ได้บ่ได้กลับบ้านบ่ได้
บ่กลับบ้าน
บ่ได้
ถ้าบ่กลับบ้านก็ต้องทำตัวใหม่
งานเฮ็ดงานก่อนเฮ็ดงาน ยกของยกหยังไป เก็บขยะ
ยกไปก็สิสิมานอนจังซี่บ่ยกขยะสิมานอนจังซี่คือสิไปอยู่น้ำศิริมงคล
อยู่น้ำอยู่น้ำเขามา
อยู่น้ำศิริมงคลแต่ว่าก็ต้องทำตัวใหม่
เอาตัวไม่
ปวดคู่ขาแล้วว่า
มา มาแล้ว
<laughs> พูดหลวงพ่อย่างพันเมื่อกี้หลวงพ่อก็ให้กับเขาครับไปเอาเป๊กกว่านั่น ทำตัวไม่ได้ไปเมาหลาย
เออพ่อยทำตัวไม่แก้วมาแก้ว
เงินก็เอาให้
แก้ว
แฟนคลับก็ให้มาอีกแปดร้อย
โตบอกผู้ใดว่าทำตัวใหม่นะ
เอ้ย
เดี๋ยวให้
ส่วนแก้วแก้วมาเพิ่นว่า
ครับ โอ้เกี่ยวแบบว่าเรื่องสารมัน
หมดแล้ว อย่าเมาหลายเด้อแม่รัชสิดาเอาวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนนะมาข่อยเอาขึ้นแล้วข่อยเอาขึ้นแล้วมาข่อยเอาขึ้นซะ
อ๋อ บอนบอนบอนกินบอนกิน
มาข่อยเอาขึ้นซะมา
บอนกินบอนกินนี่ก็บอนกินแบบนี้แน่เจ้า
ห่วย ปวดแล้ว
ตั้งตัวไหม
ตั้งตัวไหมทำตัวไหมสิหาเมียให้
เออดีมันตั้งความรุนแรงมันอยาก
เฮ้ย <coughs> โอ้ย
เงาเหรอ
ปวดแล้วโอ้ยไปละปะ เงินร้อยหนึ่งให้ก็ไปซื้อเราหมดว่าซั่นซื้ออังซื้อลาบ
หมู่บ้าน
อืม
มือแรงมึงหารถคันหนึ่งเก่าๆมาเลย
ฟังเจ้าสิมาอยู่นี่คือเจ้าสิไปอยู่น้ำศิริมงคล
แต่ดูน้ำมึงตาม
อยู่น้ำบักตั้มไปซอยมันขายของเจ้าก็ทำตัวไหม
ต้องเขามามันมาอยู่แบบ
มาเจ้าก็ต้องทำตัวไหม
ถูกต้องพอยอมรับอยู่ ทำตัวใหม่
มันว่าสิเมาไปมือมือหนึ่ง
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดงานอะไรจังกิน
เมาขี่เหี่ยวเขาว่าเต็มเงี้ยนเต็มซ่านอยู่มันเด็กน้อย
บ่แม่นแต่ก่อนขี่หวานมัน
เอ้ยทำตัว
ขี่ดีขี่เมียมัน
ขี่นั่งขี่เงี้ยนเขาเลยบ่เดี๋ยวนี้ห้องน้ำคือบ่เขา
มันเขาว่าท่านที่ไหน
เขาบ่ทัน
มันเขาว่าท่านที่ตามมันนี่ล่ะ เมื่อกี้ป้าตังก็เหี้ยนี่
ก็ก็เยี่ยนตัวมันก็ไปขี่เงี้ยนเขา
ก็มันขี่นี่เดี๋ยวมันว่าท่านเนาะ
เอ้ย
มันเอาบ่ได้บ้านมัน เขา พ่อแม่ครับหมู
แฟนครับโอนมาให้แปดร้อยผู้หนึ่งร้อยหนึ่งผู้หนึ่งสองแล้วผู้หนึ่งห้าเป็นแปดร้อยแต่ว่าท่านให้เดี๋ยวนี้รอเจ้าไปอยู่พุ่นละกับศิริมงคลปึ๊บจังเอาให้ไปซื้อของต่อปักตามมาบ่ให้มาอยู่คันบ่ทำตัวไม่สิให้เจ้าส่งค่ารถเจ้ากลับบ้าน
ครับลูก เออดีเลย อ่าบางทีมันบ่ได้
<coughs> เจ้าสิกลับบ้านบ่ล่ะ
ครับบ่ได้ครับบ่ได้
ผู้ใดบ่ ผู้ใด
เอา
ฮะ
เอา
ลูกเน้นคำอ่ะ
หัว
คนละคน
เอาลูกเน้นคำไปใส่แล้ว
อยู่นี่แหละ
เอาเอาผู้เมื่อกี้ผู้สาวบ่
คนละคน
เนี่ยเอาลูกคนหนึ่ง
บ่
มึงมีแค่หมาแล้วลูก
มาไอ้หลวงครับก็ดีไปเราทำโตไหมไหมครับผมไล่สนว่านก็มีคนใจดีโอนให้เราแปดร้อยผู้หนึ่งห้าร้อยผมก็เป็นห่วงเรามานอนจังซี่แม่นบ่ล่ะก็มองเขาเจ้าเฮ็ดงานบัดนี้ก็พี่ ยุงก็กัดเต็มโตเมิดพุ่นน่ะ พุ่น บักตั้มมาตั้งน้อยเดี๋ยวก็เป็นโรคเป็นพิษเป็นภัยเดี๋ยวก็เฒ่าเดี๋ยวก็เป็นไข้เจ็บป่วยก็สิมันดูแล
เอา
อาป้าอันอาจารย์ เอาเรามาให้เป๊กนึงกวนนึงเนี่ย
ดามน้ำมันนี่ก็ดาม
แปดร้อยแล้วแฟนครับโอนมาแต่ว่าบ่ให้แล้วล่ะให้ส่งค่ารถกลับบ้าน เออพักพักก่อนพักก่อนสิเสียงาน อ่า อันนี้ก็อาจารย์ชาญวิทย์ครับเนี่ยบางแง่หมองนวลเราก็อยู่นี่แหละก็บ่ทำโตไหมเนาะ
นี่ก็ตีน้ำมันมวยนั่นหรอก
เอาไหมเด้อป่าเด้อไปไปเข้าไปค่ายก่อน
ทำทำไม เขาจะกลับมาดังอีกครั้ง
อ่า
พอกลับมาจะเกียร์เขียวสุดท้ายแล้ว
เขาก็มีให้กินนมก็มีให้กิน
พระไปให้มาละ
เอาอยู่บนรถคันนี้ขับให้ให้ขับวินเนี่ย
เออเออ
ฮะ
นี่นี่รถผมซื้อนะ ผมซื้อมาใหม่
เสียสิเอาอยู่บ่คันเนี่ย
เอา
โอ้ก็ป๋าดิ <laughs> ขั้นเฉียว
ล่มล่มแล้วยกรถไว้บ่นะ
เอาป๋ามันไปก็เด้อ เดี๋ยวบายบายเดี๋ยวเขามาหา
เออ
อย่ากินไรเรานะก็ได้
เออเออ เราบ่กิน